สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับอ้อยนะคะ ในช่องที่ดินสวยคนอุทัยนะคะ วันนี้อ้อยจะพามาดูที่หนึ่งแปลงนะคะ ของตำบลเนินศาลาอำเภอโกกพระจังหวัดนครสวรรค์นะคะ เป็นที่สูงนะคะ เป็นป่าสักนะคะ เป็นโฉนดนส4จ เนื้อที่ 7 ไร่ 3 งาน 74 ตารางวานะคะ เป็นวิวเขาหลวงแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมแปลงที่ดินกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มมาดูหน้าแปลงที่ดินของเรานะคะ หน้าแปลงที่ดินของเรานะคะ จะยาวติดถนนลาดยางนะคะ 240 เมตรนะคะ ถนนลาดยางเนี่ยกว้างประมาณ 8 เมตรนะคะ เดี๋ยวเราเดินไปดูด้านข้างของแปลงที่ดินกันนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นด้านทิศใต้นะคะ ยาวลงไปประมาณ 30 เมตรนะคะ จะเป็นป่าสักทั้งป่าเลยนะคะ ต้นสักของเรานะคะ จะมีเส้นรอบวงอยู่ที่ 13 นิ้วนะคะ เส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ประมาณ 7 นิ้วนะคะ เดี๋ยวเราเดินหน้าแปลงที่ดินกันนะคะ แปลงที่ดินของเรานะคะ จะเป็นโฉนดนส4จนะคะ เป็นครุฑแดงนะคะ จากแปลงที่ดินของเรานะคะ ห่างจากถนนเส้น 3319 อยู่ที่ 7 กิโลนะคะ เส้นทับทันโกกพระ ห่างจากตัวเขื่อนวังร่มเกล้า 9.8 กิโลนะคะ แปลงนี้นะคะท่านใดที่สนใจที่ต้องการเป็นป่านะคะ ตรงนี้เป็นป่าทั้งแปลงเลย ต้นสักอยู่ที่ประมาณ 1,000 ต้นนะคะ เดี๋ยวอ้อยจะพาลงไปดูป่าสักด้านล่างกันนะคะ หน้าแปลงเราอาจจะรกนิดนึงนะคะ เดี๋ยวหาทางเข้าดีๆก่อน สักของเราสูงประมาณกี่เมตรนะ
ก็ ประมาณ10 กว่าเมตร
10 กว่าเมตรนะคะ ป่าสักของเราเนี่ยอายุประมาณ10 กว่าปีนะคะ เดี๋ยวเราค่อยๆเดินนะคะ พอดีฝนเพิ่งตก จะลำบากนิดนึง นี่เลยนะคะ จะมีต้นเล็กบ้างใหญ่บ้างนะคะ เพราะว่าการปลูกของเขาเนี่ยจะอยู่ที่3 คูณ 2 เมตรนะคะ พาเข้ามาข้างในนะคะ นี่เลย ตรงนี้นะคะ คือตรงเนี้ยความกว้างของเขาอยู่ที่3 เมตร แต่พอด้านข้างอย่างเงี้ยนะคะ เขาจะเว้นระยะไว้แค่2 เมตรเอง ด้านนี้นะคะ เลยทำให้ต้นสัก โตได้ไม่เต็มที่เท่าไหร่นะคะ มีเล็กบ้างใหญ่บ้างปนกันไปนะคะ แต่ก็เป็นสักทั้งป่าเลย แล้วก็ติดถนนลาดยางด้วย เดี๋ยวเราขึ้นไปดูด้านหน้าถนนกันต่อนะคะ เดี๋ยวเรามาเดินบนหน้าถนนต่อนะคะ ตรงนี้เดินได้มาเกือบครึ่งทางและ100 กว่าเมตรแล้วนะคะ หลังจากที่เราเดินลงไปข้างล่างนะคะ ก็จะเป็นป่าสักแบบนี้ทั้งหมดเลย เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างทางทิศเหนือกันนะคะ ยังเป็นป่าสักที่สมบูรณ์อยู่นะคะ อาจจะมีตายบ้างนะคะ แต่ก็ไม่เยอะ มีประดู่ ปนอยู่บ้างค่ะ ถ้าเอาวัชพืชที่เป็นต้นไม้ที่ไม่จำเป็นออกก็น่าจะโล่ง แล้วก็น่าจะโตดีด้วยค่ะ เดี๋ยวดูภาพมุมสูงประกอบด้วยนะคะ จากแปลงที่ดินของเรานะคะ จะห่างจากเขาหลวงด้านหลังเนี่ยประมาณ 600 เมตรนะคะ วิวเขาหลวงของเราจะอยู่ด้านหลังอยู่ทางทิศตะวันตกนะคะ ตรงนี้เราก็จะเห็นเป็นวิวเขาแล้วนะคะ ตรงนี้เลย เขาสวยแบบนี้เลยค่ะ ของเราก็เลาะตั้งแต่มุมนี้ลงไปเลยนะคะ จะเห็นได้ว่า ทางขวามือของเรานะคะ จะเป็นต้นไม้ ตรงนี้นะคะ เป็นของอีกแปลงหนึ่งนะคะ แต่เขาปลูกไว้เพื่อไว้ล้อมขายนะคะ ปลูกต้นไม้ล้อมขายนะคะ ของเราคือป่าสัก อาจจะมีล้มบ้างอะค่ะ ด้านหลังของเรานะคะ จะติดลำราง หรือเหมืองสาธารณประโยชน์นะคะ แต่ตอนนี้อาจจะมีแบบเป็นแค่ร่องน้ำ เพราะว่า ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไร แล้วก็ไม่ได้มีการขุดขึ้นมานะคะ ท่านใดนะคะที่สนใจจะมาชมแปลงที่ดินนะคะ ให้ติดต่อมาได้ที่เบอร์ 082 นะคะ 6146646 หรือทัก ID Line มาที่ 083-8795040 นะคะ ฝากกดติดตามช่องที่ดินสวยคนอุทัยด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ